ง่ายอยู่ง่ายอยู่ไม่ยาก สวัสดีครับ แนะนำตัวนิดนึง
สวัสดีครับ ผมบังฟ้าทั่วไทยครับ
โอเค อันนี้มันคืออะไรบาง
อันนี้มันคือชุดลากรถไร้คนบังคับที่ผมประดิษฐ์ขึ้นมาครับ
วิธีการติดตั้งกับรถทำยังไง ไหนบางอธิบายดีครับ
คือตัวเนี้ยมันสามารถติดตั้งกับรถได้ทุกแบบ ไม่ว่าจะมีหูลากหรือไม่มีหูลาก
อืม
ก็สามารถใช้ได้
อย่างนี้ก็ติดตั้งได้ไม่มีหูลากก็ติดตั้งได้
ใช่ ไม่ใช่มีหูลากข้างล่างก็ก็ได้
อ่า
มีหูลากข้างเดียวก็สามารถลากรถได้
ลากรถได้เหมือนกัน
ใช่โดยโดยที่เราก็จะใช้ชิ้นส่วนเนี่ยที่เราเราคิดขึ้นเพื่อรองรับกับทุกสถานการณ์เนี่ย ไปใช้ยึดกับรถตามของที่มีอยู่บนรถ
อืม
ครับ
ก็คือธรรมดารถที่คุณเอามาทุกคันเนี่ย ลากมาก็คือใช้แบบตัวแบบนี้เหมือนกัน
ใช่
โอเค
ก็คือบางคันอ่ะมีหูลากข้างเดียว บางคันมีหูลากสองข้าง
อ่า โอเค
บางคันไม่มีหูลากเลย เราก็สามารถใช้ชุดเนี้ยในการพามันกลับมาบ้านได้
ครับ ได้ อ่ะ วิธีการใช้งานใช้ยังไง ไหนสอนใช้หน่อย
ก็สำหรับวิธีการใช้งานนะครับ มันอุปกรณ์บนชิ้นงานของเราเนี่ยก็จะมีมี belt ซึ่งเป็น belt ที่รองรับได้ หนึ่งจุดห้า ตันต่อหนึ่งเส้นนะครับ
อืม นี่ใช่ไหม เขามีมาตรฐานอยู่ตรงนี้
ใช่ครับ
โอเคเห็นละ
อ่าแล้วก็จะมีโซ่ โซ่เนี่ยก็จะเป็นเป็นเหมือนตัวที่เอาไว้รัด รัดพวกตามปีกนกอะไรต่างๆ อย่างนี้ครับ ถ้ารถที่ไม่มีหูลากเราจะใช้โซ่เป็นตัวรัดแต่รถที่มีหูลากเราจะใช้หูลากของตัวปลายขามันเป็นตัวรัด
อืม ครับ
ครับ ก็อุปกรณ์ก็จะมีแค่นี้ครับ มีโซ่ มี belt แล้วก็หัวลากที่เป็นมาตรฐาน
อ่า โอเค และเวลาในการยึดเราต้องยึดรถยังไง
สำหรับรถที่ไม่มีหูลากแบบนี้ มุดไปข้างล่างใช้โซ่พันปีกนก
พันที่ปีกนก
ใช่พันพันที่ปีกนก เราพันเสร็จปุ๊บแล้วเราก็เอาปลายโซ่กลับมา แล้วเราก็ใช้ belt ตัวนี้เป็นตัวดึงกลับเข้าไปเพื่อ
พันเนี่ยอ้อมเฉยๆหรือว่าต้องวนสักรอบสองรอบก่อน
วนวนสักสองรอบก็ได้ครับ วนหนึ่งรอบแล้วก็เอาน็อตร้อยให้แน่น
อ่า
แล้ววนอีกหนึ่งรอบ
อ่า
จากนั้นใช้ belt เกี่ยวแล้วดึงกลับเข้ามา
อ๋อ
ใช่ แล้วส่วนตัวนี้ก็เป็นตัว safe กันตะขอหลุด
อืม
อ่าฮะ
ครับ นอกเหนือจากนั้นก็คือเราจะต้องใช้
ใช่เราก็ใช้ตัวนี้เป็น
เบลต์เป็นตัวดึงให้มันแน่นขึ้น
ใช่ใช้ belt ตัวนี้เป็นตัวดึงเพื่อสร้างแรงดึง
โอเค
ให้อุปกรณ์กับรถไม่หนีออกจากกัน
อ่าฮะ ครับ
ครับผม
อ่ะ และอย่างคันนี้เราต้องทำยังไงบ้าง
คือคันนี้เจ้าของเนี่ยเขามีหูลากยื่นออกมา
ครับ
แล้วก็มีหูลากด้านล่างด้วย
อืม อ่า
ซึ่งจริงๆอ่ะเราสามารถใช้ไปจับหูลากด้านล่างได้เลย
นี่นี่นี่หูลากด้านล่างอยู่ตรงนี้นะซ้ายกับขวา
ครับแต่ แต่หูลากคันนี้ค่อนข้างเตี้ย
อ่า เพราะว่ารถมันเตี้ย
รถมันเตี้ยมาก
อืม
เขาเจ้าของเขาจึงทำหูตัวนี้ยื่นออกมา
ครับ
เดี๋ยวเราจะใช้โซ่ตัวนี้ครับ จับเข้ากับชิ้นงานเลย
โอเค อืม แบบนี้ก็ได้เหมือนกัน
แล้วก็ แบบนี้ก็ได้เหมือนกันร้อยแล้วใช้
โอเค
belt ดึงให้ตึง
โอเค
ทำเหมือนกันทั้งสองข้าง แล้วค่อยไปคล้องกับรถคันที่เราจะใช้ลาก
โอเค อ่ะ ตอนนี้เราติดตั้งเสร็จแล้วใช่ไหมครับบาง
ใช่ครับ
แล้วเวลาที่เราติดตั้งเสร็จแล้วมันมีวิธีการตรวจเช็คยังไงบ้าง
เมื่อเราทำแบบนี้เสร็จเรียบร้อยได้รูปร่างแบบนี้เสร็จ เราต้องเช็ค belt ครับ ก็คือลองละล้างให้ตึงที่สุดแบบนี้
ต้องตึงที่สุดนะ
อ่าแต่แต่ในในในที่นี้ก็คือเราต้องเอาตัวเนี้ยไปคล้องกับรถคันหน้าก่อน
อย่างเงี้ยเหรออืม อืมหมายถึงหมายถึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันควรจะต้องแขวนก่อนหรือว่ายึดกับตัวรถก่อน
เรายึดกับตัวรถแบบนี้ก่อน แต่ยึดแค่หลวมๆให้รู้ตำแหน่งของมัน
อ่า ครับ โอเค
หลังจากนั้นเราจะเอาตัวเนี้ยไปใส่กับรถคันหน้า
ครับ ครับโอเคอ่ะที่ต่างนะเป็นรถคันหน้า
อ่ะ
ก็คือยก
เมื่อเรายก
ไปใส่ได้เลย
ลากไปสมมติอ่ะเราลากไปใส่อ่ะสมมติตอนนี้เราใส่กับรถคันหน้าอ่ะ
อ่า ครับ อ่า ครับอ่าวางแล้วยังไงต่อ
ปุ๊บอ่ะ เราก็มาเช็คว่า belt ตัวเนี้ยแน่นหรือยังอย่างเงี้ยเราเราก็ดึงดึงเพิ่ม
อ๋ออีกทีหนึ่ง อืม
อีกมันมันก็จะไล่เป็นอีกหนึ่งแกล็กแล้วก็
โอเค
ตัวนี้ครับตัวกลาง
อืมตัวกลาง
ถ้ายังหย่อนอยู่เราก็ค้ำให้ตึง
อืม โอเคขาไม่ตึง
เพื่อให้มันเพื่อให้ตัวขาเนี่ยมันรักษา shape ของมัน belt เป็นการดึงรถคันหลังมาให้ติดกับอุปกรณ์ ตัวนี้จะเป็นตัวถ่างเพื่อให้อุปกรณ์
อ่า
fix รูปให้แน่นที่สุด
อ่าให้มันอยู่ในองศาเนาะเวลาในการลากก็คือมันจะโยกซ้ายโยกขวามันก็จะไปทั้งตัว
ครับ ถูกต้อง
<coughs> อย่างนั้นถูกป่ะ
ถูกต้องครับ
ครับแล้วแล้วตรงนี้วิธีการยึดแล้วเรายึดยังไงบ้างครับวิธีการใช้งานเวลายึดหัวบอล
ก็ พอเราเราก็ปลดล็อกของมันเสร็จปุ๊บแล้วเราก็เอาไปคล้องหัวบอลปุ๊บ
ปลดล็อกก่อน ของ
แล้วก็สับลง
รถจำเป็นต้องตรงไหมเอียงได้ไหม
เอ่อแค่คล้องได้ก็คือจบครับ
ของได้ก็คือจบเนาะเพราะว่ามันเป็นหัวบอลอยู่แล้ว
ก็คือใช่ก็คือถอยมาแล้วก็มันโดยมากมันจะไม่ค่อยตรงร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับเราก็ลากไปแล้วก็บังคับจากคันหลัง
ครับ ครับหัวบอลนี่ขนาดกี่นิ้ว
สองนิ้วครับ
มาตรฐานเนาะ
มาตรฐานครับหัวสองนิ้ว
โอเคอ่าก็คานยึดหัวบอลใส่จากนั้น
ล็อกปึ๊บ
ล็อก
แล้วก็ใส่ safety เป็นน็อตร้อย
โอเคเป็น pin เป็น pin ล็อกนะมันจะมีโซ่เป็นตัวคล้อง
ใช่ ใช่ครับ
โอเคนอกเหนือจากนั้นแล้วไงต่อใช้งานได้เลย
ใช้งานได้เลยครับ แล้วก็ไปไล่ดูให้ตึงก็คือ
โอเค
belt ให้ตึงถ่างให้ตรง
ครับ
จบแล้ว
แล้วเวลาที่เราวิ่งไปอะครับสมมุติว่าเราจอดพักเนี่ยเราควรเช็คไหมว่าสายมันยังตึงอยู่หรือเปล่า
โดยมากเวลาใช้งานถ้าถ้าเป็นแบบเนี้ยมันแทบจะไม่ไม่มีโอกาสหย่อนเลย
อือฮึ
แต่ถ้าสมมุติเราไปคล้องที่ปีกนกแล้วดึงเข้ามาเนี่ยมันมีโอกาสจะหย่อนก็คือแรงดึงของมนุษย์น่ะที่เราดึงตอนแรกอะโซ่อะเราทำยังไงมันก็ไม่ตึงร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก
ครับ อ่า ครับ อ่า
เราลากไปสักนิดนึงเราก็ลงมาดู
ครับ
รัดสักทีข้างไหนหย่อนก็รัด
ครับ ครับ
เราจะต้องลงมาทำไม่เกินสามครั้งหรอกครับ
อืม
สองครั้งสามครั้งมันตึงละพอมันตึงมันจะหมดระยะ
อืม อืม
ทีนี้ก็ไปกันยาวๆ
ถ้าเราดึงด้านหน้าไม่ได้เราดึงด้านหลังได้ไหมลากได้เหมือนกันไหมแต่ไม่ควร
ไม่ได้ครับ ไม่ควรครับไม่ยังไม่เคยต้องบอกว่ายังไม่เคยดีกว่าผมลากแต่ด้านหน้าเดินหน้าไปด้วยกันสี่ล้อใช่
อ่า ไม่เคย อ่าฮะ ด้านหน้าอย่างเดียว โอเค
แล้วก็ที่สำคัญอีกอีกเรื่องนึงปลดล็อกคอรถคันที่ลากเพื่อให้ล้อเขาอิสระในการเลี้ยวตาม
อ๋อ
เปิดไขหนึ่งหนึ่งล็อก
ออนนึกไม่ให้มันไม่ให้มันล็อกคอพวงมาลัยโอเค
ใช่ไม่ไม่ต้อง on ถึงขั้นสวิตช์ไฟเปิดนะครับ
อ่าอ่า
on ไปแค่ตรงตำแหน่ง เอซีซี
ครับ
เพื่อให้พวงมาลัยมันสามารถเลี้ยวได้อะไรได้
อืม ก็คือปลดเกียร์ว่างอ่าปลดเบรกมือ
ถูกต้องปลดเกียร์ว่างปลดเบรกมือแล้วก็
อ่าให้ไหลได้ตามปกติ
ปลดล็อกคอนิดนึง
โอเค
ใช่
เดี๋ยวนะปึ๊บ อย่างเงี้ยบาง
ครับ
ชุดหนึ่งเนี่ยจริงๆอ่ะมันอยู่เท่าไหร่ มันหกพันหรือห้าพันห้าวะ หรืออะไรทางไงคันเนี้ย
ผมลงที่ผมขายอยู่อะคือห้าพันห้า
เหรอ
ครับ แต่ว่าผมรวมส่ง
โอเค รวมส่งแล้วโอเค
ใช่รวมส่งแล้วทั่วไทย
อ่ะ เผื่อใครสนใจติดต่อบังได้ไงบ้าง
ก็ติดต่อที่ Facebook ของบังฟ้าทั่วไทยนะครับ ก็หรือไม่ก็ในช่อง YouTube ใน TikTok มีหมดเลยครับ
ครับเบอร์โทรเผื่อด่วน
ศูนย์เก้าเก้าสองหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดเก้าแปด ครับผม
โอเค เปิดทุกวัน โอ้
อ่ายี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยเออมึงพูดเองนะ
<laughs> ครับผม
<laughs> มึงพูดเองนะ โอเคครับ ยังไงวันนี้ขอบคุณบังมากครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ